สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำเตาปิ้งย่างไร้ควัน ใช้ถ่านนะครับ รุ่น100 ลิตรนะครับรุ่นนี้นะครับจะมีที่ปิ้ง2ชั้นนะชั้นบนชั้นล่างนะครับแล้วก็มีที่ใส่ถ่าน2ข้างนะครับซ้ายขวาด้านล่างก็จะมีที่เร่งหรี่สามารถเร่งหรี่ไฟได้นะครับคือถ้าปิดปุ๊บเนี่ยอากาศมันเข้าน้อยใช่ไหมครับ การลุกการไหม้ของถ่านเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับก็เหมือนว่าเบาไฟนะครับคือภูมิปัญญานะฮะภูมิปัญญาของชาวบ้านเลยนะครับเข้าใจคิดออกมานะครับแล้วก็ทำให้ กลิ่นหอมถ่านยังหลงเหลืออยู่นะครับแล้วก็ปิ้งประหยัดถ่านด้วยแล้วก็อย่างสำคัญครับไม่มีฟันนะควันที่จะขึ้นออกมาเนี่ยเราไปปิ้งแบบผ่าแบบไก่ย่างวิเชียรเงี้ยถ้าเกิดไปอยู่ตามชุมชนเนี่ยโดนเขาด่านะครับแล้วเขาสามารถฟ้องร้องได้ด้วยแล้วเขาก็ไปร้องเรียนกับเทศบาลเทศกิจอะไรพวกนี้โอ้ยมีปัญหาเยอะแยะนะครับตามข่าวมีเยอะแยะเลยนะครับใช้รุ่นนี้ดีกว่าไร้ควันด้วยนะครับแล้วคนปิ้งเนี่ยครับ ก็ปลอดภัยนะครับเพราะว่าควันที่มันลมเข้าเราทุกวันทุกวันเนี่ยต่อไปก็เป็นโรคปอดละแต่นี้รุ่นนี้เราก็ปลอดภัยนะครับห่างไกลจากโรคด้วยแล้วก็คนข้างเคียงก็ไม่เหม็นนะครับก็ชมคลิปดูนะครับก่อนตัดสินใจแล้วโทรสั่งเข้ามาเลยครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับแล้วเราถังจับทำจากถังน้ำหวานนะครับไม่ใช่ถังน้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นสะอาดน่าใช้นะครับชมคลิปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับซื้อร้านตลาดไทแก๊สดีกว่านะครับเชิญชมคลิปครับ สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับสำหรับร้านค้ารถเข็นหรือรถพ่วงข้างนะครับที่จะ ใช้ ปิ้งด้วยถ่านนะครับ ปกติปิ้งแล้วเป็นเตาผ่านะผ่าแล้วก็มีถ่านอยู่ด้านล่างนะครับเวลาปิ้งไปพวกน้ำมันก็จะลงไปโดนเตาไปลงถ่านแล้วก็จะมีควันเยอะตัวนี้นะครับบางที เราไปขายที่ชุมชนนะครับหรือโดยเฉพาะในตัวเมืองต่างๆเนี่ยบางทีเดี๋ยวนี้เทศกิจก็ไม่ให้เอาแล้วนะครับไม่ให้ใช้แบบปิ้งมีควันแล้วครับเอาแบบไร้ควันแบบนี้ดีกว่านะครับอันนี้100 ลิตรนะครับ100 ลิตรนะครับขาเนี่ยถอดได้นะครับ ขาท่านด้านล่างเนี่ยถอดได้ขาสามารถเก็บไว้ในตัวเวลา ขนย้ายและเดินทางนะครับส่วนด้านในนะครับเป็นถังน้ำหวานนะครับสังเกตนะครับนี่สีนี้เลยนะครับเราไม่ได้ทาสีอย่างนี้นะคือสีเข้ามาแบบนี้เลยเป็นถังน้ำหวานเขาเคลือบมาแบบนี้เลยนะครับแล้วส่วนด้านในจะมีที่ปิ้ง2ชั้นนะครับมีด้านบนกับด้านล่างด้านล่างก็จะใหญ่กว่าหน่อยนึงนะครับด้านบนนะครับก็สามารถปิ้งได้เยอะครับแล้วก็ ด้านข้างสองข้างนะครับซ้ายขวานะครับก็จะมี เหล็กนะครับเหล็กหนาๆแบบนี้เลยครับสำหรับไว้ใส่ถ่าน นะ กรณีที่ว่าทำไมไม่มีควันนะครับก็คือว่าเราปิ้งอาหารไว้ตรงนี้ตรงกลางนะครับ ตรงกลาง ส่วนถ่านเราไว้ด้านข้างนะครับเราจุดถ่านด้านข้างนะครับเวลา น้ำมันลงไปก็ลงไปตรงกลางไม่โดนถ่านพอไม่โดนถ่านปุ๊บเนี่ยนะครับเนี่ยเขายกสูงขึ้นมาเลยนะครับไม่ให้โดนถ่าน พอไม่โดนถ่านควันก็เลยไม่เกิดใช่ไหมครับแล้วเวลา ยิ่งดีกว่านั้นคือเวลาเราจะปิ้งปุ๊บเราปิดลงมานะครับพอปิดลงมาปุ๊บเนี่ยก็เหมือนเตาอบเลยทีนี้นะฮะเหมือนเตาอบเลยมันก็จะประหยัดถ่านนะความร้อนก็อยู่ในนั้นครับไม่หนีไปไหนนะครับประหยัดถ่านด้วยส่วนด้านข้างนี่ครับถ้าเกิดเราจะเร่งนะครับเปิดด้านข้างครับนะมีสองข้างนะแบบนี้นะเปิดให้อากาศเข้าด้านในไปนะครับไฟก็จะแรงขึ้นแต่ถ้าเกิดเรา ประหยัดถ่านหน่อยนะครับแค่อุ่นๆแล้วก็ปิดด้านข้างสองข้างนะครับนะส่วนน้ำมันนี่ครับจะลงมาด้านนี้นะครับคุณลูกค้า นี่ครับ ที่แหลมๆนี่นะครับตรงนี้แหละครับน้ำมันจะลงด้านนี้นะครับเพียงแต่คุณลูกค้าหากระป๋อง เก่าๆอะไรก็ได้ครับรองน้ำมันด้านล่างนะครับแค่นี้แหละครับก็จะไม่เลอะเทอะแล้วนะครับและควันก็จะไม่รบกวน สำหรับ รบกวนลูกค้าเรานะครับแล้วก็ตัวเราด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย ปิ้งควันเยอะๆเนี่ยเรา ผู้ขายเนี่ยจะอยู่กับ หน้าเตาตลอดนะครับทำให้สุขภาพเราเสียนะครับก็ใช้แบบนี้ดีกว่าครับปลอดภัยทั้งคนขายแล้วก็คนซื้อแล้วก็คนรอบข้างรอบเคียงกันนะครับก็สนใจก็โทรมาที่ร้านตลาดไทแก๊สได้นะครับเรามี100 ลิตร200 ลิตรนะครับนี่โชว์100 ลิตรนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ